อ้าว เป็นไรฟิล์มเป็นไร จมล้อหน้าแน่นอนครับลักษณะนี้ เอายังไง ลงมาดูแล้วเฮ้ยจะขึ้นยังไงดีวะ จะเอายังไงดีวะ
ตอนนี้ตูดงอจับจูดกับจับจูดข้างโคตรเว้ย พอมาแล้วพี่เลี้ยงมาแล้ว
<laughs> ล้อหลังไม่เป็นไร เอาไปปะ ฮะให้อาจารย์ใหญ่ปะ อาจารย์ใหญ่มาแล้ว <laughs> จมล้อหน้า จมล้อหน้านี่ก็ไม่รู้จะดีดยังไงแล้วนะ ไปปะ ต้องใช้จอบไหมต้องขุดไหม หนุ่มฟิล์มติดโลมครับที่เทครับ ที่เทก็เทของตั้งแก่ยาวแล้วครับ กระดึกไปวะกระดึกกระดึกไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขุดข้างหน้าก่อนขุดล้อหน้าก่อน ฟิล์ม บอกโจกบอกโจก ขุด ไม่ไปไม่ไป จมล้อหน้าครับ เอาข้างบนมาแล้ว เทข้างบนนั่นแหละ หนุ่มฟิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเสา โอ้โหเสา แหมจะรอเสาซะแล้ว <laughs> เกือบล่อเสา หักเลยหักบูท มาอีก อีกพอแล้วยก โอ้ไม่ขยับเลยครับ เอาถ้าขึ้นได้อะ <laughs> ขึ้นได้ขึ้นได้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ขยับนะครับ แม่นติดข้านหนาบ่ ฮะ โอ้ข้านหนามันโล่งแล้ว บ่ไปดอกบ่ขุดออกอ่ะ เอารถหลบทางก่อนครับ <laughs> ติดล้อหน้านะครับ เสียยาวกับหนุ่มฟิล์มขุด แล้วก็ดิ้นไป เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนครับ มาถึงบ่อดินแล้วครับ ไม่รู้ฝั่งนู้นไม่รู้ขึ้นหรือยังนะ
เป็นยังอีก
อ้าว แมคโครเป็นไรอีกเนาะแมคโครเป็นไรอีกเนาะทำไมอยู่ท่านี้ พี่ตามขึ้นไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีก
ตอนไหน
เป็นอย่างฟิว คือเก่าเลยบ่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่คือ มันดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติด อาการเหมือนไฟตันน้ำมันช็อตประมาณนี้ครับ มาแล้ว มองทางหนุ่มฟิล์มยังไม่เห็นมาครับสงสัยยังขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เขาก่อน เป็นไงเอ่ยพี่ตามเป็นไงเอ่ย หกล้อก็ติดลม แมคโครก็ดับสตาร์ทไม่ติด น้ำมันยังครึ่งถังอยู่เลยนะเนี่ย น้ำมันไม่มานะครับ โอ้นุ่นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหนุ่มฟิล์ม ฝุ่นตลบมาเลยครับ อาการเป็นยังไงฟิล ฮะ <laughs> จอมติดลม วันนี้เป็นจอมติดลมครับ หนุ่มฟิล์ม เอาวิ่งไปหาป้าแจแล้วอยู่คนละมุมเลย เป็นไงเหนื่อยไหมฟิล์ม ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะมา
สายติดครับ ติดอย่างเดียว <laughs> สายติด
ตอนนี้หกล้อนี่กลายเป็นชอบติดไปแล้ว แต่แมคโครนี่ไม่ติดเลยครับ
มันยังคือหัวออกซาซาอยู่ น้ำหรือหยังน้ำล่าง
น้ำแล้ว ล่างไอ้คราบน้ำมัน อ้าวทำไมรองเท้าลูกชายเท่าแก่เป็นอย่างนี้ ฮะ อาฟิล์ม โอ้โหรองเท้าขาดครับ ชิบหายแล้วทีนี้ลูกชายเท่าแก่ <laughs> ต้องเบิกตังค์ซื้อใหม่แล้วนี่
เหมือนว่าแต่รางวัลก็
เอาฝั่งนี้ถอดดูน้ำมันก่อน ตรงไหนดูได้ก็ถอดมันตรงนั้นแล้วครับ แคบเหลือเกิน
โอ้ยน้ำมันประมาณ
ตูดสั้นนี่ทำอะไรก็ยากยาก
มาเลย
นะครับ
มอบเลยด้วย ขายเงินขายมอเตอร์ไซค์ขายมอเตอร์ไซค์
นะเดี๋ยวแก้ไขได้แล้วลุยต่อครับ